ประสบการณ์เรียนคอร์สภาษาที่ออสเตรเลียที่มากกว่าแค่ในตำรา แต่เป็นการเรียนรู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับได้ใช้ชีวิต มีเงินเก็บ มีค่าขนม สวัสดีค่ะ โรสเองนะคะ EduYoung Brand Ambassador สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะโรสก็เรียนคอร์สภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เรียนมาได้ สาม เดือนแล้ว ก็เลยอยากจะมาแชร์การใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียตลอดระยะเวลา สาม เดือนค่ะ โดยคลิปนี้นะคะโรสจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง แชร์ประสบการณ์การเรียนคอร์สภาษา สอง แชร์วิธีการหางาน และก็ สาม นะคะ ก็จะเป็นการทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนค่ะ สิ่งที่ทำให้การเรียนภาษาที่ออสเตรเลียพิเศษมากเลยนะคะ ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ ที่นี่นะคะไม่ใช่แค่การเรียนจากหนังสือหรือฟังครูพูดอย่างเดียว แต่มีการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยให้เราพัฒนาภาษาได้เร็วยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การทำกิจกรรมงานกลุ่มนะคะ หรือแม้แต่การโต้ตอบกับเพื่อนจากหลาย ๆ เชื้อชาติค่ะ ซึ่งส่วนตัวต้องบอกเลยว่าเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กจนถึงมหาวิทยาลัย แต่ระดับทักษะภาษาอังกฤษของเรานะคะ ก็ยังไม่ดี grammar ก็ผิดนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากเราไม่ได้ใช้จริงในชีวิตประจำวัน มันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะสื่อสาร แล้วก็กลัวที่จะผิดพลาดนั่นเองค่ะ วันแรกนะคะที่มาเรียนคอร์สภาษาที่ English Unlimited นะคะ ก็จะมีการสัมภาษณ์ในหัวข้อสบายๆ เพื่อที่จะเป็นการประเมินระดับภาษาอังกฤษของเรา โดย สาม เดือนก่อนนะคะโรสอยู่ระดับ Pre-Intermediate ค่ะ หลังจากประเมินระดับภาษาของเราแล้วนะคะ เราจะได้หนังสือตามระดับที่เราได้นะคะ หนังสือหนึ่งเล่มจะครอบคลุมระยะเวลา สี่ สัปดาห์ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สัปดาห์ต่อ หนึ่ง หัวข้อใหญ่ เรียนที่นี่นะคะจะใช้เทคนิคการทำกิจกรรม หรือการเล่นเกม ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะทำให้เราจดจำได้ดี และก็ใช้งานได้จริงค่ะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ ก็จะมีการทดสอบเนื้อหาที่เราได้เรียนไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน ส่วนทุกๆวันอังคารค่ะ จะมีการทดสอบทักษะอื่นๆ เช่น ทักษะการพูด การเขียน การอ่านนะคะ แล้วก็การฟัง การทดสอบที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยทุกคน เพราะว่าก่อนทดสอบมีการทบทวนก่อนเสมอนะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทุกๆเดือนจะมีการไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนด้วย เช่น ไปดูหนัง ไปปิกนิกนะคะ ไปพิพิธภัณฑ์ รวมถึงไปคาเฟ่ ไปผ่อนคลายกับเพื่อนๆ ไปสนุกสนานกันค่ะ วันแรกนะคะก็ผ่านมา เก้า สัปดาห์แล้ว ทักษะภาษาอังกฤษของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านการประเมินต่างๆนะคะ ก็ขึ้นจาก Pre-Intermediate มาเป็น Intermediate แล้วค่ะทุกคน สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือทักษะการพูดค่ะ เรามีการพูดภาษาอังกฤษที่มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โต้ตอบได้เร็วขึ้น มีการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ปรับใช้การพูดทักษะการพูดของเราให้ถูกต้องตามหลักภาษาด้วยค่ะ ต่อมาทักษะการฟังนะคะ ด้วยความที่ออสเตรเลียเนี่ยมีความหลากหลายของเชื้อชาติมากๆนะคะ เริ่มเข้าใจแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้ของ accent ที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศ เราสามารถฟัง ได้เร็วขึ้นในบทสนทนาที่เร็วขึ้นค่ะ ต่อมาทักษะการอ่านนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะสอนเรื่องของการ skimming กับการ scanning ค่อนข้างเยอะ จะมีแบบฝึกหัดให้ทำก็เยอะเลย เป็นประโยชน์มากๆเลยกับการที่ถ้าเราอยากจะไปสอบ ไอเอลส์ นะคะ หรือว่าอ่านบทความต่างๆค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือทักษะการเขียนค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่ยากที่สุดสำหรับโรสแล้ว แต่ว่าโรสนะคะก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะมากๆค่ะ รวมถึงได้วิธีการเขียนมาด้วย ก็ต้องพัฒนากันต่อไปค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะ ก็จะมีการทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ โดยโรสนะคะทำงานที่ร้านอาหารเป็น Front of House หรือว่า Waiter Waitress นั่นเองค่ะ โดยงานพาร์ทไทม์ส่วนใหญ่นะคะที่วีซ่านักเรียนหรือวีซ่า Work and Holiday มักจะทำกันก็จะเป็นงานร้านอาหาร คาเฟ่ งานร้านนวดนะคะ งานทำความสะอาดเป็นต้นค่ะ การหางานพาร์ทไทม์ที่นี่นะคะ ก็มีหลายวิธีค่ะหนึ่งนะคะ จากโพสต์ Facebook Group ที่มีคนประกาศรับสมัครงานนะคะสองเป็นการยื่นเรซูเม่โดยตรง อย่างเช่นเราทำเรซูเม่เราก็ไปยื่นตามร้านอาหารค่ะสามนะคะก็เราไปฝากเรซูเม่หรือว่าไปหาตำแหน่งงานที่ว่างตามเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ สำหรับวีซ่านักเรียนนะคะ เราสามารถทำงานได้สูงสุด สี่สิบแปด ชั่วโมง ต่อ สอง สัปดาห์ด้วยนะคะ นอกจากเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว เรายังสามารถเก็บเงินมีค่าขนมระหว่างเรียนได้ด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะที่สำคัญเลยคือเราได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษจริงในการทำงานนั่นเองค่ะ การมาเรียนภาษาที่ออสเตรเลียมันมากกว่าแค่การเรียนภาษา แต่มันคือการได้ใช้ชีวิต ได้เปิดโลก และได้เติบโตในทุกๆด้าน ไม่เพียงแต่เก่งภาษาขึ้น แต่ยังได้ประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่าสำหรับใครที่สนใจกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มากกว่าการเรียนนะคะ ลองมาเรียนคอร์สภาษาที่ออสเตรเลียกันนะคะ วันนี้โรสก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ